ตัวโต ใช่ โอ้ไงสตรอเบอรี่
ไงออเรนจ์ ฉันมาเพื่อบอกว่าทุกคนพอใจกับการขอโทษเรื่องแท้จากเธอ มากเนี่ย <laughs> ในเมืองเบอรี่บิตตี้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
โอ้เยี่ยมเลย
ฉันรู้ว่ามันยากมาก แต่ฉันก็รู้ว่าหากเธอต้องทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อแทเธอต้องทำสิ่งที่ยากมากขึ้นเรื่อยๆ
แน่นอน ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อแทจะมีอะไรที่ยากไปกว่าสิ่งที่ฉันทำไปก่อนหน้านี้อีกล่ะ หมายถึงที่ทำไปก็ใหญ่มากแล้วนะ จะมีอะไรใหญ่กว่านี้อีกล่ะ
ปล่อยเขาไปไง
โอ้สตรอเบอรี่
บางครั้งสิ่งที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเบอร์รี่ก็คือ สิ่งที่พวกเรามองไม่เห็นนะ มาถึงแล้ว
เธอว่าเขาจะคิดว่าฉันไม่รักเขาหรือเปล่านะ โอ้ฉันกังวลจังเลย เขาอาจจะทำไม่ได้ โอ้แทฉันรู้ว่ามันยาก แต่เธอต้องอดทนนะ เขาไม่บอกลาฉันสักคำเลยนะ
แต่เธอก็เห็นว่าเขามีความสุขมากแค่ไหน
ใช่เธอพูดถูก ไม่เพียงแค่เขามีความสุข แต่เขามีความสุขที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา และนั่นเพราะทำให้ฉันมีความสุขไปด้วย
ไปปิกนิกกันหน่อยไหม
ฉันว่านั่นเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ